กำลังรู้สึกจิตตก มีอารมณ์ลบ ว้าวุ่นใจ เครียดอยู่หรือเปล่าคะ เดี๋ยวโค้ชส้มมีวิธีช่วยคุณค่ะ ก่อนฟังช่วยกดติดตามแชร์ รีโพสต์เป็นวิทยาทานด้วยนะคะ ให้เรานั่งในท่าที่สบายๆ ผ่อนคลายนะคะ อยู่กับลมหายใจเข้าออก แล้วก็ลองใช้มือสัมผัสที่หัวใจค่ะ สัมผัสให้ได้ถึงจังหวะการเต้นของหัวใจเรา มองให้เห็นถึงการทำงานของหัวใจที่ไม่ได้หยุดพัก ส่งเลือดไปเลี้ยงร่างกายของเราในทุกๆส่วน ด้วยความเป็นธรรม ไม่เลือกปฏิบัติ รับผิดชอบ ให้เราซึมซับพลังนี้เข้ามา ให้อยู่ในทุกๆเซลล์ในร่างกาย ลงไปให้ลึกในระดับหัวใจ เซลล์ของหัวใจ เซลล์ของร่างกายที่ได้รับเลือดไปหล่อเลี้ยง เรามีพลังชีวิตเพิ่มมากขึ้น สงบมั่นคงมากขึ้น ค่อยๆลืมตานะคะ ถ้าอยากรับฟังคลิปดีๆ ช่วยคอมเมนต์ค่ะ ดีมากเลย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ติดตามส้มได้ที่หน้าโปรไฟล์นะคะ